สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแคสเกม ฟรีฟาย กันนะคะ วันนี้เราจะเล่นกันในโหมด สี่ วี สี่ นะคะ เป็นโหมดโปรดของพายเลย คือพายชอบเล่น สี่ วี สี่ มากนะคะ ก่อนที่จะไปดูพายเล่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่อง Fun Family Gang นะคะ แล้วก็มีช่องอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดใจให้พายด้วยนะคะ กดถูกใจ กดไลค์ไลค์ไลค์เยอะๆเลย งั้นเราไปเล่นกันเลยจุดุง สี่วีสี่ธรรมดานะคะ พายไม่กล้าเล่นจัดอันดับเพราะว่า จัดอันดับแล้วพายแพ้ตลอดเลยอะแต่พวกธรรมดาก็ก็พอไหวอยู่นะ เล่นกันเลย อย่างแรกนะคะ ถ้ามาถึงเนี่ยพายจะรีบซื้อปืนตัวนี้ ห้าร้อยบาท ซื้อตัวเดียวแล้วก็ตังหมดเลย ไม่มีตังนะคะ เขากำหนดตังให้แค่ห้าร้อยบาท มา เราไปเล่นกันเลย ย่าย่าย่า เหมือนพายนะคะ จะชอบเล่นโหมดนี้มาก แล้วก็จับตำแหน่งของเหยื่อได้แล้วนะคะ ว่าเขาวิ่งมาตรง อ้าว เพื่อนเน็ตหลุดค่ะ สวัสดีเพื่อน <laughs> เพื่อนเน็ตหลุดทุกคน นี่นะคะ พายรู้ตำแหน่งของเหยื่อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเหยื่อเนี่ย นั่นนั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม เหมือนคนนี้นี่นี่ เฮ้ย ขยับไปหน่อยได้ไหมอะ เห็นไหมพายยิงไม่โดนอ่ะ นี่คนนี้ ล้มแล้วนะคะ แต่เราไม่ได้ยิง ว้าย อะไรอาย ตรง ตรงนี้สต็อปได้เลยค่ะ ต้องรอเพื่อนเล่น
ก็พูดภาษา
นี่นะคะ เดี๋ยวระหว่างรอเราจะมารอเพื่อนกันนะคะ เราจะมาส่งแรงเชียร์แรงใจให้เพื่อน เราตายแล้ว พายเล่นไม่แข็งเลยอะ รอบเดียวคือตายแล้ว
เกมเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้รอบแรกเพราะว่าปืนนี้พายก็ใช้ไม่ถนัดด้วย พายชอบใช้ปืนที่แบบเป็นสีขาวๆอะ จำชื่อไม่ได้แล้ว จำชื่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ เราต้องมาส่งกำลังใจเพื่อนคนนี้ เดี๋ยวจะติดไปกับเพื่อนคนนี้ดีกว่า เราเห็นแวว ว่าอาจจะชนะก็ได้ อยู่ข้างบนนะคะ ตอนนี้ เห็นไหมถึงจัดตำแหน่งเหยื่อได้ก็จริงแต่ก็ อืม ชนะเห็นไหม มีแวว นั่นไงเซนส์พายดีจริงๆค่ะทุกคน มา ต่อไป นี่นะคะ ปืนที่พายชอบใช้เป็นปืนนี้ ปืนแปดร้อยบาท ชอบเรียกว่าปืนแปดร้อยมันติดปากดีนะคะ นี่ซื้อไอวอลไปสองลูก นี่เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักเพื่อนนะคะ โดยการย่อ ดือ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 อ้าวมีเพื่อนย่ออ้าวมีเพื่อนย่อค่ะทุกคนอ้าวดีใจเพื่อนเพื่อนเขายังรักเรา ตอนนี้พายจับตำแหน่งเหยื่อได้นะคะคือเหยื่อเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนั้นเขาจะมาจากตรงนั้น ฉะนั้นเราก็จะย่อตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนโดนยิงแล้วเห็นไหมเห็นไหมล้มแล้วเห็นไหม เห็นไหมพายจับตำแหน่งถูกเห็นไหม เก้าสิบอะครับเก้าสิบอะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเหรอ เพื่อนเออเพื่อนโอ๊ยตกใจหมดเลย นึกว่าเหยื่อค่ะ ทุกคนคะ ไอวอลตั้ง ไอวอลประกบสองข้างค่ะ เพราะว่าถ้าพายจะบอกไว้เลยนะถ้าสมมติว่า เราไม่รู้นะคะว่าเหยื่อมาจากทางไหนตั้งไอวอลประกบค่ะช่วยได้ แล้วเราก็จะแพ้เหมือนเดิมค่ะเพราะเรายิงไม่โดนล้มค่ะ เป็นไงล่ะเกมขั้นเทพล้มอีกแล้ว พายยิงล้มก็จริงนะคะแต่ ไอคนล้มคือไม่ตายอ่ะเออหัวแตกเอ้ยไม่ได้หัวแตกตาย เดี๋ยวต้องไปชุบเพื่อนจะทันไหมอ่ะ ชุบเพื่อนแล้วนะคะ เราไปแอบตรงคือพายเกือบโดนยิงตายพายขอไป save เอายาก่อนอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง ชนะอะไร ชนะอีกแล้วค่ะเย่ดีใจ ชนะอีกแล้ว ดีใจมากนะคะเวลาชนะแต่ละที ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ วันนี้จะซื้อเป็น เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะคะ หนึ่งลูกแล้วก็ซื้อเป็นเห็ดหนึ่งอันเย่ แล้วเราก็ไม่มีตังค์ซื้อไอวอลอีกแล้วอ่ะคืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พูดปลอบตัวเองว่าไม่เป็นไรทั้งที่แบบ <sighs> ไม่เป็นไรเก็บอาการได้ ใช่สิเราเก็บอาการได้นี่ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่า หอนาฬิกาจับเหยื่อยากมากเพราะว่าพายจำไม่ได้ อ้อรู้สึกเพื่อนเจอค่ะไปเกือบล้มแล้วค่ะเกือบล้มแล้วหันหลังไปหน่อยเดี๋ยวตาย อะไร ข้างหลังค่ะ เราจะอยู่ตรงนี้นะคะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บั๊กเหรอ มันบั๊กหรืออะไรเฮ้ยเฮ้ย มันบั๊กเหรอ ขึ้นหลังคา เฮ้ยมันบั๊กทุกคน เอ้ยเอ้ย Oh no ทุกคนเราบั๊ก เราบั๊กหรือว่ามันไอ้นั้นบังเอิญ เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่ามันบังเอิญ วงเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นนะคะ เรามาเก็บศพก่อน อุ้ยระเบิด เอ้ยกระสุนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้า มาจากทางไหนไม่รู้ตัวเลย แล้วเราก็ winner ชนะอีกแล้ว <sighs> ร้องไห้ ชนะ เก็บไอวอลยาชุบชีวิตนะคะสำคัญมากยาชุบชีวิตถ้าเกิดเราแบบ เราจะตายคือน้องยาชุบได้ดีมาก เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปตรงนี้เลยสีเหลืองๆ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าบ้านเหลืองก่อนเลย นู่นทุกคน คือคือพายจะชอบบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้วแต่ทั้งที่ยังไม่เห็นก็คือ เหมือนจิตอะมันจับตำแหน่งเหยื่อได้ว่ามันอยู่ไหนแต่ทั้งที่คือมโนเองหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมจะล้มอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมจะล้มอีกแล้วคือล้มบ่อยมาก ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเรามาจากตรงนี้ก็ได้เนาะ ไม่ได้สิเราต้องเติมเลือดก่อนเพื่อนล้มไปหมดแล้วเห็นไหมทุกคนเพื่อนทิ้งเราอ่ะ <laughs> อยากจะร้องไห้ อยากหยุดเวลาเดินช้าๆ ทุกคนเราเพื่อนทิ้งเราอะไม่มีใครรักเราแล้ว นู่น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  ล้มแล้วเราก็ แพ้ ไม่เป็นไรค่ะรอบนี้เราต้องชนะให้ได้ ถ้าเราแพ้ก็คือ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ซื้อเป็นปืนนี้เลยปืนโปรดของพายแล้วก็ซื้อเป็นไอวอลนะคะ อุ้ยตังเหลือตั้งพันสองไม่เก็บไว้ซื้อนะเลย เราต้องซื้อหมวกนะคือวันไหนตังเหลือนะคะก็จะชอบเก็บไปซื้อหมวกเพราะว่า กันหัวแตกนะคะเพราะว่าเพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเขาค่อนเขาก็ค่อนข้างแข็งเหมือนกันแต่ฝั่งเราก็แข็งเอา นี่คือแบบซื้อช้าไปเพื่อนเขาไปหมดแล้วไม่รอเลยเราจะไปเป็นกลุ่มนะคะคราวนี้ เพราะเขาบอกว่าสามัคคีคือพลัง เฮ้ยทุกคนทุกคน เห็นอีกแล้ว จิตมันบอกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมบอกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเราไปแอบใต้บันไดนะคะเราแอบใต้บันไดเอาแอบไม่ได้อีกโอ้ย เติมเลือดนะคะ ไม่ได้เลยอะทุกคนแต่เรามีที่แอบใหม่หรือว่าเขาอาจจะรู้ตั้งนานแล้ว แต่เราเพิ่งมาแอบตรงนี้นะคะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม เห็นไหม บนบ้านหนุนเห็นไหม เห็นไหม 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 จะตายแล้วอ่ะ เออ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ชุบใหม่เหมือนกัน วางเน่น แปะไอวอค่ะ เฮ้ยทุกคน มันอยู่ในบ้านอีกไหมอ่ะ เห็นไหมเพื่อนตายอีกแล้วอ่ะ ไม่ดี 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 เรารีบ ไอวอไอวอไอวอช่วยได้ค่ะ ไอวอช่วยคุณได้นะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปช่วยเพื่อนนะคะ ไปประกบ แล้วก็เข้าไปในนั่น เห็นไหม แล้ว อีกแล้วทุกคนค่ะ สองคนเอาขยับไปอย่างนี้ เฮ้ยทุกคน อันนี้คือต้องระวังหนักมาก เพราะว่ายาเหลือศูนย์นะคะ เฮ้ยขยับไปหน่อยดิ เฮ้ยอย่ายิงไอวอคือ คือฉากนี้คือพลาดมากนะคะ เพราะว่าชอบวิ่งไปโดนน้องไอวอของเรา เฮ้ย อีกแล้ว แพ้อีกแล้ว แพ้บ่อยมากอะ่ะ อือจะร้องไห้ รอบนี้นะคะ ก็คือเรา เราพายเห็นแววแล้วนะ คือพายแพ้นะคะ อืม แพ้แล้วค่ะทุกคน อืม แพ้อีกแล้ว ตังเหลือแปดร้อยนะคะ สามารถซื้อไอวอลได้ เย้ อืม ไปกันเลย ออล่าทุก อ้าว เป็นอะไรกับอัลละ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 เรามีที่แอบใหม่ค่ะทุกคน ด่านนี้คือพายมีอะไรให้ดูทุกคน พายมีอะไรให้ดู พายมีอะไรให้ดู แต่คือถ้าคือเรามายิงตรงนี้คือมัน มันเฝ้าระวังการยิงได้สูง สูงก็ไอ้นี้แล้ว อ่าแพ้อีกแล้วอ่ะ ไม่ดีนะคะ ไม่ดี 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 เดี๋ยวเรานะคะจะไปชุบเพื่อน ชุบเพื่อนก่อน เพื่อนล้ม อ้าว เพื่อนชุบแล้วค่ะ อุ้ย ทุกคน ทุกคน ตอนนี้นะคะ เราวิ่งเพื่อล่อเหยื่อนะ เพราะว่าคือเหยื่อมันกลัวเราหรือเรากลัวเหยื่อก็ไม่รู้ คือหาเหยื่อไม่เจอเลย เขาไปซุ่มแอบกันตรงไหนอะ คือหาไม่เจอเลย ฮ่า ล้มอีกแล้ว ฮ่า เพื่อนล้มอีกแล้ว ล้มบ่อยจัง ล้มอีกแล้ว ล้มอีกแล้ว ไอ้วอ ไป เอาทุกคน วงก็บีบ เพื่อนก็จะตาย เราก็จะตายไปด้วยอีกคนหนึ่ง
ได้ค่ะค่อยไปได้ค่ะ
ไอ้ยวงบีบ วงบีบ วงบีบ วงมัน
พี่
แพ้ค่ะ
คะ วันนี้จะมีปาร์ตี้นะคะ
แพ้อีกแล้วนะคะ
ถ้าวันนี้มีปาร์ตี้
แพ้อีกแล้วนะคะ
ว่าเดี๋ยววันนี้ไม่ใช่วันบ๊ายบาย
ช่วงแรกๆก็คือไปกันได้ดีนะ แต่หลังๆคือแบบรู้สึกว่า แพ้บ่อยมาก เราไม่อยากเล่นแถวโรงงาน คือเราไม่ชอบโรงงาน โรงงาน
พายจำวงกี่นาทีได้ไหม
ถ้ามันเสมอกันบ่อยค่ะ มันก็จะบางอันถ้านานสุดชั่วโมงนึง แต่นี้อยู่ในระดับสั้น
มันมีกี่เกมแบบขั้นสตาร์ทไหมแบบประมาณสิบห้านาทีอะไรเนี้ย
สิบ สิบห้านาทีเดี๋ยวมีเป็นเกมผีค่ะ
มีโหมดนั้นไหม
เกมไอ
เออ
เบต้าและเกมเดียว
ลองดูว่าอันนู้นรู้สึกว่ามันเกินเวลาแล้ว
ได้ค่ะ
เกม
เดี๋ยวงั้นหนูออกเลยนะคะ
แล้วเกมเกมมันจบเกมมันจบได้ไหม
จบได้ค่ะ ตอนนี้หนู
ลูกเล่นให้จบแล้วกันแล้วลูกก็ต่อจบจบอะไรนะพูดพูดจบอะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ฝากช่องฝากอะไรนิดนึง
จบเลยไหมคะ เพราะว่าหนูว่าหนูเห็นแววว่าหนูแพ้อะ
ฝากอะไรแล้วใช่ไหม
ใช่ อ่าทุกคน งั้นขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าแบบ
เห็นแววเห็นแวว
พายแพ้บ่อยมาก พายเห็นแววเลยว่าแพ้อะ เพราะว่าแบบ แพ้ไปสี่ห้าสิบตาแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้านะคะ พายจะแก้มือ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าอาจจะเล่นเป็นเกมผี เป็น Roblox เป็น everything นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กับช่อง Fun Family Gang บ๊ายบาย
เข้ามาที่รีบไป
เฮ้ย หนูเลือก Fun Family Gang